สวัสดีครับ วันนี้มาดูสวนโกโก้และกาแฟครับ นี่คือกาแฟโรบัสต้าครับ ปลูกประมาณหนึ่งปีแล้ว ต้นสูง ประมาณนี้ ฝั่งต้นก็เล็ก ฝั่งต้นก็จมน้ำ นี่โกโก้จมน้ำครับ ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ถ้ารอดก็ดี ไม่รอดก็แก้ แก้มาปลูกใหม่ โอ้โห ลงลังยุบเลย อมน้ำมาก โอ้ นี่สวน ยางพารานะครับ ใครจะได้ตัดแล้ว ต้นนี้สูงที่สุดที่สุด กาแฟโรบัสต้า จมน้ำด้วย น้ำเยอะ น่าจะไม่ตาย นี่เตรียม แล้วก็นี่ คือ ต้น เตียนทองครับ ไปตอนมา น่าจะติด นี่คือต้นหมาก ประมาณ สองปี ประมาณสองปีปลูก ขึ้นแค่นี้ ปลูกจากเม็ดนะ ปลูกจากเม็ด เอาเม็ดมาปลูก แล้วต้นนี้ตู น่าจะเป็นหนูนะ กัดโคนตาย สับปะรด สับปะรด ไม้ป่าครับ ต้นประยุง ประยุงครับประยุง ประยุงต้นไหม ปลูกเม็ดครับ ได้จากป่าแก่ครับตอนนี้ ได้เม็ดมา เอามาปลูกเลย ฝังดินแล้วก็ปลูกปลูก ติด ประมาณสิบกว่าต้น อันนี้ตอนมา ตอนมาประมาณเกือบร้อยต้น ตายไปครึ่งหนึ่ง ติดประมาณเนี้ย ได้อยู่ แต่น้ำน้ำ มะพร้าวครับนี่คือมะพร้าวน้ำหอม ปลูก ก่อนเพื่อนเลย ในเกณฑ์นี้ รกด้วย รกอยู่รก หมากครับหมาก นี่ก็คือหมาก มะพร้าวอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็คือต้นเล็กด้วย ก็อยู่ครับ ปลูกไปเรื่อยนี่ ไม่ค่อยว่างตัดหญ้าได้ครึ่งหนึ่ง นี่ครึ่งหนึ่ง ผลยิก เลยกลับก่อน ค่อยมาตัดใหม่ มีต้นเตรียมต้นหนึ่งด้วย นี่น่าจะมะปลูกนะ ไม่ใช่ผมปลูก ครับโอเคแค่นี้แหละมาสวน นานๆทีนึง ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ